สวัสดีครับกับผม newzkung กับการ review เกม dokapon part ที่ 27 แล้วนะครับโอเคไปต่อกันเลย โอเค ตอนนี้เราโดนเวท จันไรของอีเกนกาทำให้ HP เอ้ Attack เราเหลือแค่นี้ก็ เก็บเรื่องแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเข้าไปเทมกันก่อน เปิดได้หนึ่ง สามเหรียญเยี่ยม
うわこの怒り、
และกูจะดาวนม
どこにぶつけや。
ถุย ตึ๊ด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 
何かいい手はないか。
ตึ๊ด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 จะให้สองเหรียญอีกแล้ว เยอะเยอะของเยอะรีบใช้เดี๋ยวของเกิน99โอ้เรียกว่าเก็บไป9เก็บบอสเลย ทำไมทำเงียบไม่ผมอุตส่าห์รีบเหมือนจะรีบวิ่งมา ลุยกันกากลายเป็นคาวบอล มาช่วยกูหน่อยเฮ้ยกูจะตายอ่ะเลยเอ้ยใช่กูกลัว
グヒ
โอ้โหทีเดียวหลับ โหดสัตว์ไม่ละ
グヒグヒ、
1,600 7K
おい、やったぞ。
3,000โอ้ โอเคโอเครู้แล้วละดีใจดีใจ ป้องกันโดยปลอดภัย โอ้ย ที่ผมไม่เป็นไรเขาเอพีเพิ่มตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วใครไปแล้วกันนะจ๊ะ39โอเคมาค่อยๆเดินไปเรื่อยๆทำอะไรเขาเลย เขากลัวแรง โอ้ยโอ้โอ้ไม่แย่โอ้เสียงกูหาย สาธุขอให้มึงกัดลิ้นสักวันหนึ่ง วาร์ปเล่นจังเลยตัวเนี้ย มันเป็นอะไรมากปะ เป็นอะไรมากปะเนี่ย มันไม่มีอะไรทำไม่ยอมเก็บไปทำอย่างอื่นอะไรหรือไง วาร์ปเล่นอย่างเดียว799แล้ว โอ้เมืองกรูช่างมันเหรอ อินเดียมันเก็บบอสตลอดเวลา รู้สึกมันถ้าเกิด ปกติมันจะเวลอัพ เยอะมากเลย
どこにしよっかな。
อยากจะแดกเจียวกับหมานะ What the shit ให้กลัวไม่ได้เหรอ โอ้ดี โอ้โดของกูอีกโอ้18,000อีดอก เออ อีดอก แม่งไม่ช่วยอะไรกูเลย <laughs> 49ไปได้ดีวะ มือตัวเอง มือขอโดนตังเพิ่ม ขอตังเพิ่มหน่อยกูหยดกูโดนอีดอกนี้โดนหมดตัวแล้ว
これはこれは。
โอ้40,000แต่ตัวเขาอีกนะจ๊ะ27,000ความเรื่องเมืองเลย เย่เมืองเรา3แล้ว ไอ้2เทิร์นอีสานก็จะมาโดนเมืองกูไป ไม่เอานะไม่เอานะอย่าทำงั้นนะเขาแค่พูดเฉยๆไอ้สัตว์โดน140,000เลวโอ้แฟนโอ้ เลวนั่นแหละพวกนี้ ตอนกูจนๆไม่โดนโดนเรากูรวยทุกทีเลย กินก้า เร็วเลยเยี่ยมเงี้ยแหละไอ้เยี่ยมมากเลย ต้องพูดสุภาพหน่อยเลยเยี่ยมและเยี่ยม อ๋อ26แล้วไง26แล้วไงอ่ะ save เรา save ต่อนิดนึง ข้าวเจริญพรโยม ไอ้เหี้ยถ้าเกิดปิดอย่างนี้แล้วเพื่อนกูเข้ามาไม่ได้สักคนเดียว Holy shit กูลอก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  เอาหัวไปเลย ฆ่าแม่งอะไรจ๊ะโอ้ยไข่กู หัวกูเป็นอะไรตาย เมียตัวประหลาดเท่านั้นเลย อัพอะไรดีวะ หลบหลีกไอเวทนี่เวทหลบหลีกหลบหลีกโอเค เวทหลบหลีกหลบหลีก yeah ซึ่งบ่อยจังวะ อยู่ในท้องปลานี่บ่อยนะโดนเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรทำใช่ไหมเนี่ยถามจริงๆนะ
さてと、そいつをぶっ殺そうか。
ก็จะ ตาเลยเด้อ ทำเลยจ้ะ ไม่ว่าแล้วจ้ะ9 11 9ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเล่น ตื้อตื้อตื้อ สุดยอด SP แล้วSP เชียอะไรเอ่ย19 ปิ้งเจอตัวอะไรเอ่ยไอ้แต่กู47เองนะอย่าแรงๆนะจ๊ะอย่าแรงมากนะจ๊ะ เริ่มหมูจ๋า โอเค โอ้ยสบายสบายเอ้ยกลับมาเท่าเดิมแล้วไหม โอเค เดี๋ยวนะ ทำไม ability กูแบบแปลกๆไงไม่รู้ ability กูแปลกๆนะเมื่อกี้แบบ คิดเองเปล่าวะ โอ้ช่างเถอะ อีกแล้ว
この怒り、
อะไรนักหนาวะมาเข้าบ้านเอากูมา09มี09ด้วยนะ
どこにぶつけよう。
ได้เหรียญได้อะไรวะ ทิ้งค่าไป ของเต็มเลยของเต็มไปหมดเลย27 save 49โอ้ยไม่ต้องฆ่าตัวอะไรโอ้ ไปกลับไม่ได้ดีวะ ให้ได้กูออกไงวะ สอบมันมาทางนี้หมดเลย
さてと、そいつをぶっ殺そうか。
เร็ว จ้าอะไรวาร์ปจริงด้วย วาร์ปจริงด้วย วาร์ป มาแล้ว อย่าฆ่าเขานะเขากลัวแล้ว อย่าฆ่าเขาเบยอย่านะอย่าไม่ให้จุดเมืองเลยอย่ามาโอเคโอ้ออกเมืองไปเลย900เจอแบบไอ้สัส เมืองกูมีอะไรป้องกันด้วยเนี่ย ไม่มี เลย ชิต ไม่มีเลยทำมันไม่ได้เลยสักอย่างเลย ตายห่า แน่ๆนี่แม่ง ซิต เคาน์เตอร์ โอ้ยโยหนึ่งโอเค คาแมงไรเดอร์คิก ตาย หอยดับไป yeah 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 ขำอะไรก็ไม่รู้1-0ได้ไหมว่าแล้วเองโดของรัวๆแล้วก็มันทิ้งของละ ไม่ยอม ทิ้งอะไรอ่ะสร้อยคอพันปี ไว้ทำซากอะไรจะไม่ได้แล้ว <laughs> มันเคยใช้ มันเคยเห็นนะ แต่ช่างมันไอทีละโดไอทีจะเพิ่มเล็กนาวะ อายุ7เท่าเดิม โอ้ยใช้เวลาประมาณ2 เดือน3 เดือนก็จะผ่าน ในเดือน1 เดือน2 เดือน3นั่นแหละ โอ้ยเอาใหม่ เดี๋ยวนะ เซฟก่อน กันเวทแล้วกัน มา เย็ดโดเวทด้วย เย็ดโดเวทผมกดด้วยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดใช่ไหมกูรอดเนาะ รอดต่อวะ รอดต่อวะรอดโอ้ยรอดดวงดีสัสๆเวททอนเวทอะไรวะ อ๋อเพิ่ม3เพิ่ม100เพิ่ม3ทุกอย่างใช่ไหม โอเค โอ้เวทผลกดกูเพิ่ม3โคตรดีสัสๆตบมันด้วย การนำนิ้วจิ้ม บายบายตายบอกว่าตายโอเค yeah เวทมันกดน่ากลัวสุดๆละ เจ๊กระดองผู้ลิตาเลตา
さてと、ぶっ殺そうか。
เสิร์จังเลย อะไรวะ ว่าเมืองกู ชิตเตอร์ รีบไปเลยนะเมืองกูหายหมดเลย โดอีกแล้วแพ้ดีๆกูฟังเมืองนี้ โดเดินหนึ่งโดเดินหนึ่ง กาฟาอี ไอ้จ้า แล้วกูไปไหนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเบลอาจจะไม่ อ่ะ เดี๋ยวหา พระเจ้าเสียงหายแล้ว เป็นคนที่เล่นเกมนี้แล้วเสียงหายใช่ไหมเนี่ย มีใครในโลกนี้ไหมที่เสียงหายไม่เกม มาไม่มีเลยเราเล่นอย่างเดียวเลยไงเนี่ย ทิ้งของเอาของใหม่ทิ้งของเรื่อยๆเบื่อไหมเนี่ย27แล้วก็เบื่อกันนะเดิน1 2 3เนี่ยไอสัตว์3ไอเชี่ย เมื่อไหร่ถึงเนี่ย เดี๋ยวไปทางเดินวนเลยของมันเนี่ยตรงนี้ อีกแล้ว โอ้ my god เซฟ ป้องกันเวทจ้ะกูกลัวเวทมันมากเลย ผมไม่เวทหรอกจ้ะอย่าแรงๆอย่าแรงนะโอ้ยเยี่ยม อย่างนี้แหละใช้ได้อยู่อะ ตบแม่งเลย ตบให้คว่ำเลย ทุงแม่ง กระทุงแม่ง แทงแม่งทำทุง พูดอะไรของกูเนี่ยโอ้ย พากมวยเวรกรรม ไม่ได้พากเลยแคทมวย โอ้ยตึงตึง
死にたいやつはかかってきな。
ว้าวอยู่ไหมจ๊ะ ตกลงมากด10วาร์ปไปที่เมืองขวา มุมขวาใช่ไหม ใช่ เมืองไหนมีคนเมืองนั้นไปหมดเลย ก็ไม่เข้าใจว่าจะไปทำไมเหมือนกันในเมืองมันก็ไปยึดเมืองไม่ใช่หรอไม่ใช่ไปฆ่าคน เนี่ยยึดเมืองแล้ว เพิ่งฆ่าบอลไปเมื่อกี้นี่เอง โอ้โหโหโห ตึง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 อ่ะเราไปเก็บบอสแถวนี้กัน19เก็บอะไรได้วะ อ่ะเก็บของอ่ะ กระจูนี่เองโอเค ให้กระจูทำอะไร ขโมยตังค์ใครอีกเนี่ย นั่นขโมยตังค์ตัวเอง ขโมยตังค์ผู้หญิง ทุกทีเลย โอ้ยเฮียปิดปิดทางปิดทางปิดปิดปิด เอื้อ 19ขอบคุณมากอีกชาติกว่า ฮัลโหลโอ้โหเล็กก่อน อีเหี้ยสุดเนี้ย ตีก่อนโอเค รอด รอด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  แทงแม่ง รอดจ้ะบ๊ายบาย คราวหน้าจะเจอกันอีกเลย yeah เก็บเวลรัวๆมากๆเลยตอนเนี้ยณจุดเนี้ย พูดกับพูดรัวๆมากๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ลิ้นกันลิ้นกันลิ้นเลย14 13 9โอเคมันได้บาวอีกทีนึงอะ มันจะเพิ่มอีก10เวลไหมเนี่ยรู้สึกมันไป เจอไปหน่อยเนี่ยโอ้ โอเคเราตกใจนิดหน่อย ตึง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  เอาข้าวว่าแถวนี้หน่อยโอ้เดินหนึ่งขอบคุณมากขอบคุณมาก ตาย ตีแม่ง มันตีก่อนอีก เวทจ้ะกลัวเวท ไม่กลัวอย่างอื่นเลย หนึ่งจ้ะสามก็ได้โอเค ให้อภัย ตีแม่ง ตีมันตีมันฮึบตายโอ้โห แรงกว่าที่คิดอีก โอเคเห็ดฟ้าหลับไป เวลกากมากเลย256เข้าใจเข้าใจ มาหากูมา ลงมาโอเคมาหากูแล้ว ทางเปิดแล้ว โอ้เสียงหายชิต 27 69เยี่ยมไปถึงยังวะ สุดทางยังวะ โอเควับแล้วโอเคไป ถึงไหนแล้ว
死にたいやつはかかってきな。
ถึงท้องมันยังวะ ถึงที่กินก้าอยู่ยังวะ ว่าไม่เจอกันก้าตัวเดียวเจออีปลาวาฬด้วย ลองคิดดูซิจะมีตัวอะไรในท้องปลาวาฬบ้าง พยาธิอ่ะ แบคทีเรีย ไวรัส ไม่รู้กัน ต่างกูโดนโดหายหมดเลยเนี่ย โอเค What the สักครู่นะครับ โอเคงงอยู่ แผ่นดินไหว โอเค ตอนนี้เมืองจะเข้าไม่ได้ใช่ไหม และอีปีศาจเข้าได้ปะ สั่งเซฟ เมืองเข้าไม่ได้เจริญพร19เข้าได้ไหม เข้าได้ซื้อของ ของกู โคตรจะว่าง
いらっしゃいませ。
สวัสดีจ้า มึงกูเองนะ3 เหรียญ3 เหรียญจากแจกกล้วยโอ้3 เหรียญ3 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 เหรียญหมดเลย หมดแล้วเต็มแล้ว ไม่ใช่แล้ว นี่ขายของวะ มีอะไรขายบ้าง3 เหรียญ ไม่มีอะไรแล้ว
おじいちゃ
คุณลุงครับ
ん。
どれどれ。
200จ่ายไป บ๊ายบายจ้ะ แถวนี้ไม่มีอะไรขายจริงๆเลยไงวะ ต้องไปช็อปล่างช็อปขวาใช่ไหมเนี่ย
何かいい手はないか？
2 เหรียญมันจะมาแล้วมันจะมา ในท้องปลาวาฬแล้ว19ถึงหมอไม่ไปอ่ะ อะไรวะ โอ้ยของเต็มตัวแล้วมึงจะซื้ออะไรอีกเนี่ย
いらっしゃいませ。おじいちゃん。
โอ้
どれどれ。
มาหากูบ้างเถอะเหงา ในท้องปลาวาฬมันเงียบ ติดพิษด้วยแต่ ถึงแม้เลือดกูจะไม่ลดก็ตามแต่มันติดพิษด้วย พี่เพิ่ม 100% โฟนิกอีเดล ค่าหัวเท่าไหร่เนี่ย 150,000 วะโอ้ บนได้ อะไร ของเต็ม ชาบู เพิ่มเลือดครึ่งหนึ่งอะเอาออกเลย โอ้ my god ขอสำรวจแป๊บนิดนึงนะครับ โอ้ทางยาวชิบเป้งเลยโอ้โอ้โอ้ ตัน เฮียมันจะโอ้นี่ไงเจอแล้วโอเค เออ ทางนี้มันไปทางไหนวะ มีทางนี้ได้ไหมทางลับ เซตทางลับ ทางลับแล้ว เดี๋ยวนะ บีตี้ไหน เอียดเคบีตี้กูชัดๆเลย หัว97ไม่ เวทเชียอะไรวะ น่ากลัว เสียงก็น่ากลัว เต่าเต่า29ขอบคุณมากกูน่าใช้ ฮะเจออะไร
やあ、こんにちは。
เอาอะไรมาให้กูอีก อะไรจ๊ะ อะไรอะ ไม่เป็นปีศาจนะ เซฟก่อนนึงเผื่อผิด ไม่เอา ไม่เป็น เดี๋ยวกูอดคายกินก้าไม่เป็น
てめえら皆殺しにしてやる。
ตึงตึง วาร์ปไปแล้ววาร์ปเล่นจังเลย โอเคกูจะไปพัดจะออกจากที่นี่พอดี วาร์ปอะไรเชิญวาร์ปอะไรกูจะไปขวาแล้ว บ๊ายบาย อย่าเข้าเมืองเขานะ คุ้มไหมคุ้มเหมือนกัน น่าจะคุ้มเลย19 7ถึง วนหนึ่งรอบสองรอบวาร์ปแล้วไม่อยู่แล้ว
いかなるようで参られた。
จ้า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 ไม่อยู่แล้วจ้า ไปไหนจ้า ขวาจ้าวาร์ปบ๊ายบาย กูไปแล้วกูไปฆ่า ฝั่งนั้นแล้วฝั่งนี้มันเร็วต่ำมากเลย
何かいい手はないか。
อ่ะ ไม่มาหากูแล้วใช่ไหม ได้กูจะจบ อีบอสเดี๋ยวนี้ รองเท้าบินได้ ของเต็ม ทิ้งเลย มา save มีอะไรใช้บ้างเอ่ย จ่าปั๊มก่อนกัน เพิ่ม HP เพิ่ม attack ให้เราก่อน ปั๊ม attack power up โอ้โหเยี่ยมมากเลย เดินต่อไป39ไปไหนเอ่ยโอ้ย ไปที่ปลอดภัย39โอเค ไม่เลวร้ายมากเลย
てめえら皆殺しにしてやる。
มันดีมากเลย ไม่ใช่ไม่เลวร้ายมาก เยี่ยมเลย อย่างนี้เยี่ยมเลย ตึงไปไหนเอ่ยวนวนอย่างนี้เลยไป ว่าแล้วเมืองกู หมดกัน <laughs> โดย เมื่อไหร่มันจะออกจากตัวชีตกูเนี่ย ไม่ทำอะไรให้กูสักอย่างเลย2 ฆ่าแม่งเลยไม่รู้ ability มัน ตายแน่ แกตีก่อนรอดิ กด save ไปเผื่อตีทีหลัง ทำไมเวทกูเหลือ3อ่ะ น้อยจุงเบย อัพสักทีเดียว เดี๋ยวตายก่อนเลย
こんなものか。
อัพยังจะอัพยังอัพแล้วโอเคเลือดเต็มแล้ว อัพ โอเค เยี่ยม โอเค 41,000อะไรกูเข้ามาจะฆ่ามึงแล้วนะอย่าเพิ่ง ฮะ
おいの番かい？
ย้ายที่ได้ด้วย ย้ายที่ได้ด้วย
おう、らっしゃい。
จะหนีไปไหนวะ
んだと。
ก ล้าปล้นกูหรอ ได้ อีอ้วน <laughs> shit โอ้เพิ่มป้องกัน4มามีอะไรใช้บ้างอีก ใช้ไม่ให้หมดเลยมีไล่ ลุก เดือน19ผีลด ability ส้นตีนอะไรไม่รู้ เซฟตอนนี้มันเซฟอยู่เลย70โอเค มีตัวเดียว ลดมีอะไรก็ลดหน่อย ที่ลดอะไรได้บ้าง ลดแม่ง ว้าโอ้ attack ลดโอเคใช้ได้อยู่โอ้ defense ลดโอ้เย่ โอ้ magic ลดโอ้เย่โอ้ลดหมดทุกอย่างเลยโอ้เย่ speed ลดด้วยโอ้เย่ กากเบย กากเรียนเลย ไหนดูสิเท่าไหร่แล้ว ไหนดูสิจ้าโอ้ยเยี่ยมยอดจัดกูแน่เลยมึง จัดกูแน่เลย มา 09ขอบคุณมาก โอเคแน่ให้เพิ่ม กับดักโอเคไม่เร็วไม่เร็วก็ไปใช้สีเดียวเลยสีเดียวเลย
てめえら皆殺しにしてやる。
มาเลย โอ้20มู ชิบหาย ability รัวรัวนี่วะ โดนอะไรลุ้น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  attack อย่าลด attack กูนะขอร้อง <laughs> วายแล้ว ทำอะไรเขา attack กูเมื่อกี้ attack เรามารอบนึง เหมือนเดิมอีกนะเดี๋ยวดูซิฐานะอะไร นอนกลับ โอ้ยาตาโอเคเอารอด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  ยาตาช่วยชีวิต ยาตาช่วยชีวิต ประเทศในตำนานเลยเนี่ยกระจกยาตา การได้ทุก skill ในโลก ติดอีกแล้วอะ แดกยาแดกไม่ได้ ชิบหาย19ในกล่องสตรีนเลย ไปไหนอีก หนีเข้าไปไหนหนีไปเรื่อยๆเหอะ กูตามมึงทันอยู่ดี
何かいい手はないか。
โอ้รายการ tv ที่ผมอยากจะดูมันมาแล้ว
いかなるようで参られた。
จะฆ่าบอสก่อนนะ เร็ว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  skip เร็วได้ไหม skip เอาเถอะ บอกฆ่าบอสก่อนนะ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  ไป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 ชิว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 ไปดิไปไปไป โอ้ยเดี๋ยวละ เดี๋ยวละ มาถึงเวลาฆ่าบอสแล้ว มาแล้วมา49ไปนะ มาแล้วอ่ะ โอ้พระเจ้าช่วยเมื่อกี้เดินเท่าไหร่ เร็ว save ไหนวะลืม4จ้ะ4มันมาแล้ว เร็ว เร็ว กูจะดู <laughs> tv อย่าขัดเวลากูได้ไหม ถึงเลย อะไรวะ มันถึงยากนักเย็นนักหนาเนี่ย เหมือนสามเดือนดูเนี่ย8 9ถึงไหมเนี่ยไม่ถึง โอ้ shit Holy shit Holy shit โอ้โหพระเจ้าไม่ถึง มาแล้ว กดดูดิ อะไรวะ เฮ้ยมันยากงี้วะ อะไรวะ กดผิดตลอดเลย โอ้โหเผลอกด save มากๆเลย ตาย เซฟที เดี๋ยวนี้ไกลๆ ไม่ถึงแล้ว ให้ตายเฮ้ย ขอแค่นี้ขอมาไปหรือไง ขอมากไปใช่ไหมนี่ เขาขอมาไปหรือไงจ๊ะ กูขอมาไปใช่ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ย เฮ้อ แง่ ไม่เอาแล้วกูตอบ ไปข้ามอีนี่ part หน้าดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า